สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นคลิปเขาสำรวจป่าเด้อค่ะหลังจากฝนตกหนักมามื้อก่อนนะคะ ปรากฏว่าใบไม้ยังเยอะอยู่นะคะ ใบไม้ยังเยอะอยู่ บ่ฮู้ว่า มื้อนี้สิ เป็นแบบใดเด้อค่ะแต่ได้หยังก็เอาล่ะค่ะ คลิปสีสั้นสียาวก็ยังบ่ทันหูเด้อพี่น้อง ใบไม้ยังหลายอยู่ค่ะ ไปมึงไปลุ่นน้ำกันก็หน่อยพี่น้อง ไป ดอกเดียวก็พอปนล่ะค่ะ เดี๋ยวไปป่น นะคะงามบ่คะพี่น้อง เฮ้ย พออีกแล้วดอกหนึ่ง อุ้ย เปิงเซิงอยู่พี่น้องเอ้ย อุ้ยสองดอก สองดอกสองดอก หีบบักงามเลย หีบอยู่แบบงามเลยครับ เดี๋ยวปนแล้วเดี๋ยวปนแล้ว อุ้ยอุ้ยขาบักใหญ่เลย อีกดอกนึง กำลังจูมเลยพี่น้อง งามหมู เห็ดดังหมูพี่น้อง บานล่ะ อันจูมก็มี นี่ อันจูม บีเล่นจ้ะบ่ น้ำมัน น้ำบ่ ฮะ โอ้หลาย ว่าแต่ขึ้นก็มี นี่ค่ะ กึดกึด แสบแสบผู้กินก็ว่าแสบ สำรวจป่าต่อ พี่น้อง พอเห็ดปวกไก่หน่อย เปิงเต็มป่าเลยพุ่นเห็นบ่พุ่น ขาวขาวเต็มเลยพุ่นไปทางพุ่น ไปสิพาเก็บเก็บไปมกใส่ ผักอีตู่กินดีกว่าค่ะ นี่กำลังเปิงขึ้นเลย โอ้โอ้ยน้ำน้ำ อันงามกว่านี้ก็มีได้ <laughs> แต่เพิ่นผัดเหลือกเอาหมองนี้ นี่ ไปตัดแขนตัดขา นี่ เหลือกเอา แล้วจักหน่อยก็ได้เก็บเห็ดปวกใหญ่เด้อพี่น้อง เก็บเห็ดปวกหน่อยไปก่อน นะนะ มัดมือ กำลังเปิงขึ้นก็มีนี่ พอเห็ดตัวนี้ยุบแล้วก็ เห็ดปวกก็สิออกเด้อ แถวนี้ไหมอย่างงาม เออ เสียงยายเอิญ งามแห้งพี่น้องอู้เหลือใจ ไปแช่น้ำไว้ ต้องตัดขาเลย อืม ข้าวตอกแตกแล้วเห็ดปวกไก่น้อย ดอกมันใหญ่ดิ นั่นเฟิ่งอยู่ อ่าอันดับแรกก็ต้องกินเห็ดตัวนี้ก่อน ก่อนสิกินเห็ดอันอื่นเขาว่า เก็บจนเต็มกระตา นี่ก็ดอกใหญ่ อืม ขาอย่างใหญ่อะ พี่น้อง อืม <laughs> ดอกใหญ่คือเห็ดปวกเลย มึง เหลือใจมัน อุ้ยบังใบไม้ นี่ หลาวขึ้นเลยโอ้ตัวนี้ ตัวนี้น้อยโพด อืม เนอะ โอ้เละเบิดล่ะ ป่าหม้องนี้มันไฟไหม้ แต่ว่า มันยังมีเห็ดปวกไก่น้อยออก นั่นแสดงว่า เดี๋ยวเห็ดอื่นๆก็สิออกตามมาอยู่คือเก่าล่ะพี่น้อง ไปไม้ต่อไปค่ะ ไม้นี่บ่ทันเห็นพอบ่เห็นมีพอดอก เห็ดพ้อแต่เห็ดข้าวตอกแตก พ้อแต่เห็ดปวกไก่น้อยมึง เป็นเวิ้งขาวจูนพูนอยู่ แนมในกล่องบ่ฮู้ว่าเห็นบ่ หอม หอมคือเห็ดปวกนี่ อู้เอาอีกก่อน เหลือใจ เหลือใจมัน เอาเอาก้อใดดี เอาก้อนี่ล่ะนี่ นี่ บ่ได้ล้างยากเด้อ เลือกเอา ดอกน้อยๆบ่เอาแต่ดอกใหญ่ๆตัวนี้ยังเป็นตาเบิงคักนี่ ขาวงามจูนพูนเลยอ่ะสวัสดีครับผู้ชมก่อน
แม่ สวัสดีครับ
ผมชื่อเด็กชายอะไรครับ
เด็กชายนามสกุลเพิ่มทองครับ
เด็กชายนามสกุลเพิ่มทองนะคะ เห็ดวันนี้นะคะเปิ้ลรู้ไหมลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ นามสกุลผู้หญิงครับ มาเด้อมาเด้อเอออยู่นั่น
รู้ไหมว่าเห็ดอะไร เออ กินข้าวก่อน นี่เห็ดดูสิ กินไหมแม่จะทำให้ ต้องทำให้มันสุกก่อน น่ะไปเลียสกปรก แล้วก็ใส่คืน อันนี้เห็ดเขาไข่เลยค่ะ มีดอกจูมด้วย ถือดีๆนะ
แม่ครับ มันต้องคุณให้หนูไปกินเห็ดแบบนี้ด้วยไหมครับ
อะไรนะลูก หนูอยากกินอันนี้เหรอลูก
ไม่ใช่หนู หนูอยากให้แม่พาหนูได้เก็บเห็ด
อ๋อหนูอยาก
แบบนี้
อ๋อ หนูอยากไปเก็บเห็ดแบบนี้ ให้มันออกเยอะๆก่อน โอเคไหม ตอนนี้มัน เอาเอาไหนขอบคุณครับแบบใหม่พัชรีก่อน ลุกขึ้นมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำดีๆ ทำดีๆ เร็วๆ ทำดีๆ หนึ่ง สอง สาม
ว้าว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ พี่บ่าเด้อพี่น้องเอ้ย พี่บ่าเด้อ จะกินข้าวแล้วใช่ไหม
ไปไปกินข้าวแล้ว
อืม เราจะกินข้าวแล้ว ปกติจัดเปอร์ถ่ายคลิปกินข้าวโชว์พี่น้องนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายนะคะ พี่น้องผลงานมื้อนี้ ถือว่าได้แกงหนึ่ง ส่วนอันนี้ก็คืออีนูนนะคะ อีนูนตัวนี้ได้มาแต่ไสวะตี เงี้ยงพี่น้อง นุ้ยกำลังจะตัดปีกตัดขาให้เขา นี่ แยกไว้นะคะ มื้อนี้ได้สองเจ้าพี่น้องเอ้ย เราแช่ตู้เย็นไว้เดี๋ยวเขาก็ฟื้นคืนชีพนะคะ ไปค่ะพี่น้อง ส่วนอีนูนนี้นะคะ ตัดกินพี่น้อง มันเป็นอีนูนน้อย นี่ ตัดกิน นี่กะ ได้แมงสมมานำ สิให้เบิ่ง เอ้ย แมงสมกำลังไข่เด้อค่ะ นี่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  ไข่แมงสมทอด พี่น้องเอ้ย มีจักโตกะบอคูแขว ตอนแรกก็บ่หานกินดอก แต่ตอนนี้นะ เห็นยามใดบ่เคยผาด แต่เขาจะเหม็นนิดนึงนะพี่น้องนะ เหม็นกลิ่นน้ำส้มสายชู แต่พอเฮาเอามาตัดดากมันหมองป้ายแหลมๆออกแล้วก็แช่น้ำไว้ กลิ่นส้มเขาก็จะหายไปนะคะ คลิปนี้สาวนุ้ยก็สิจบลงส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ หานพักษา ขอบคุณทุกๆกำลังใจ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อิงอิง